สวัสดีค่ะพ่อค่ะ คุณพ่อเซียนนาคาค่ะพ่อ
หวัดดีนี่ล่ะ
โอ้ <laughs> แนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้านของพ่อเมื่อวานนี่ไหม แตกอีกแล้ว แล้วก็เข้าตัวดอกจันอีกแล้วว่าซั่นเถาะ โอ้ คือคักแต่ช่วงนี้ไหลน่าดูเลยเนาะ ไหลขึ้นไหลขึ้นเนาะ ปังมากๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวเด้อ ลาวออกแล้วค่ะ วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 802528 เลขออกวันที่ 28 หวยก็ออก 28 แล้วก็ที่แน่ๆ ก็เข้าที่วิ่งรูดของพ่อนะคะ คือ 5 เข้าอีกแล้ว แล้วก็เลขเด่นเนาะจ้ะ เลขเด่นมี 5 เนาะค่ะ เลขวิ่งสามตัว สามตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็จับคู่ให้มี 52 52 25 ต้องกลับอยู่แล้ว เป็นเลขที่ดอกจันอีกแล้ว ปัดปัดปัด เลขดอกจันเข้าอีกแล้ว เมื่อวานนี่ฝันได้กินเนาะพ่อเนาะ เมื่อวานเนาะ ที่โจถามตอนเช้าเนาะ มั่นใจมาก จักงวดติดแล้วบ่นี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสินับให้เบิ่ง เอฟซี พ่อเซียนนาคาเนาะ ไปลาวก็แม่นเด้อ ไทยก็แม่น ฮานอยก็แม่นนะ แต่ว่าช่วงเบิ้ล คันเลขออกเบิ้ล ขอบอกเลยว่ามันไม่แม่น <laughs> เพราะว่ามันเบิ้ล <laughs> เพราะเลขคำนวณไม่มีเบิ้ลนะพ่อเนาะ บัดนี้ตรงๆ เนาะค่ะ เข้า 52 25 ตรงๆ อันนี้คืองวดนี้ อ่ะ ผู้ใดอยากร่วมบุญร่วมค่าสมุดปากกากับพ่อ ก็ยินดีได้เลยเนาะค่ะ ยินดีเด้อ เอฟซี อยู่ล่างสุดเนาะค่ะ เดี๋ยว แป๊บนึง เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ ใครอยากร่วมก็ได้ นี่ มาเบิ่งงวดที่แล้ว อันนี้งวดที่แล้วเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า 4 เนาะจ้ะ วิน 4 เข้าที่เลขวิน 4 เข้า 49 เนาะจ้ะ งวดที่แล้วคือเลขออก 48 68 49 งวดวันที่ 25 เนาะค่ะ 25 ติดเสาร์อาทิตย์ก็ เมื่อวานนี้ 28 ก็จะห่างกัน 2 วันเนาะ 25 กรกฎาคม เข้า 49 ตรงๆ 68 49 วิน 4 เนี่ย เข้าตัวที่พ่อเน้นให้เนาะค่ะ อันนี้ย้อนหลังให้เบิ่งก่อน ให้เว้าก่อนนะพ่อเนาะ ให้เพิ่นได้ฟังแน่นะ เดี๋ยวเพิ่นสิว่า โอ้ เลขเพิ่นมาจังใดแบบใด วันที่ 23 กรกฎาคมนะคะ วิ่งรูด 4 ออก 40 ล่างกับ 04 ข้างบนกับ 40 เข้าทั้งบนทั้งล่าง เข้าตัวที่เน้นเนาะค่ะ เข้าตัวเน้นให้พร้อมเด้อ เนี่ย แล้วก็วันที่ 21 กรกฎาคม 68 วิ่งรูด 4 กับ 1 มาเทิง 4 กับ 1 เนาะค่ะ เลขออก 942 เลขออก 1942 19 มาล่างเข้าตรงๆ เนาะจ้ะ เป็นตัวเน้น แล้วก็ 4 มาบนเนาะจ้ะ 1 กับมาคือกัน มาทั้งบนทั้งล่าง เลขวิ่ง เลขรูดเข้าบนเข้าล่างเนาะจ้ะ ลำดับต่อไปเนาะจ้ะ อย่าเพิ่งเบิ่งก่อนเด้อ เอฟซี สำหรับคนที่เข้ามาใหม่เนาะ บางคนก็ว่าแอดเบิ่งมาที่งวดที่แล้ว เอาเบิ่งอีกเนาะค่ะ เบิ่งอีก เดี๋ยวคนที่เข้ามาใหม่ก็จะยังไม่เห็นเนาะค่ะ ว่าเลข โอ้ย คุณพ่อเป็นไง 16 กรกฎาคม วิ่งรูด 3 เด่น 3 นะ เข้า 37 ตัวเน้นตัวดอกจันด้วย อันนี้ก็เข้าคือกัน เข้าติดติดกัน งวดนี้บ่แม่นงวดที่ 9 แล้วบ่ แล้วก็ 18 กรกฎาคม วิ่งรูด 4 นะคะ เข้าวิ่งตัววิ่งนะคะ อันนี้เข้าเลขวิ่ง แล้วก็เลขเด่น 4 กับ 9 เลขออก 29 42 69 นะคะ มาบนมาล่าง เลขเด่นนะ เข้าตัววิ่ง เลขวิ่งนี่ก็เข้าดีเนาะจ้ะ 14 กรกฎาคม วิ่งรูด 8 กับ 9 เข้า 91 เข้าตัวเน้น เลขเด่น 859 มีหนึ่งตัว ผู้ใดเอาเลขเด่นพ่อไปจับก็ได้เนาะค่ะ อาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อ 11 กรกฎาคมนี่ อันนี้เข้าเลขหลักร้อย อันตัวนี้บ่มาเนาะค่ะ ถือว่าหลุดไป ส่วนวันที่ 30 เดือน 6 เข้าวิ่งเนาะค่ะ เลขออก 625 673 เข้า 6 บน เข้า 7 บน เอามันกอดข้อกันเข้าตัวนี้ 6 กับ 7 นี่ 6 กับ 7 มาด้วยกัน โอ้ คือย้อนได้เลย เอาอีกอยู่บ่ เอฟซี มันหลายนี่นี่ มันเข้า <laughs> 7 เดือน 7 เนาะค่ะ วิ่งรูด 2 เลขออก 2066 เข้า 2 นะคะ 2 ล่าง วันที่ 9 ก็เข้าอีกไหม อีพ่ออย่าฟ้าวเด้อ อย่าฟ้าวเด้อ เดี๋ยวเว้าให้เพิ่นฟังก่อน 9 กรกฎาคม 68 นะคะ วิ่งรูด 9 กับ 6 มา 6 นะคะ อันนี้เขาเลขวิ่งออก 62 เนาะ เนี่ย ทำคลิปพ่อใหม่ๆ แล้วก็วันที่ 4 เดือน 7 เนี่ย เข้าที่ 57 ดอกจันนี่ เลขดอกจันยามใดระมัดระวังนะคะ ดอกจันนี่สำคัญแท้ๆ นะ แล้วก็ตัวเน้น 57 ตรงๆ เนาะจ้ะ เข้าบนเด้นี่ อันนี้เฮ็ดคลิปที่ 2 อันนี้ก็ของอันนี้ผ่านไปเนาะ ส่วนใหญ่เข้าดีมากๆ เนาะ ทั้งหมดนี่เฮ็ดมา 15 งวด ทำคลิปพ่อตั้งแต่เริ่มแรกนี่เพิ่งทำมา 15 งวดแล้วค่ะ 15 งวด เข้าจักงวดแล้ว ขอนับเบิ่งก่อนเด้อ หนึ่งงวด เอาเห็นๆ เลยเนาะจ้ะ สองงวด สามงวด สี่งวด ห้างวด หกงวด เจ็ดงวด อันนี้บ่แม่นเด้อ แปดงวด เก้างวด เอาเลขวิ่งนำนี่นี่ 10 งวด 11 งวด เนี่ย 11 งวด 11 งวด ทำคลิป 15 งวด 15 งวด แต่ว่างวดที่ 1 อันแอดบ่ได้เขียนลงเลยพี่ งวดที่ 1 คือทำคลิป 14 งวด เข้าจักงวดกับพ่อมัน เว้าจักงวดก็คือลืม
จักว่าได้
11 เหรอ
ว่าได้ไล่
11 เหรอเมื่อกี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปด เก้า 10 11 ทั้งหมด 11 งวด มันหายไปไสซั่นนะ อ๋อ อันมันบ่เข้าเนาะ แล้วก็อีกคลิปงวดแรกอะบ่ได้เขียนลง จักเขียนลงแล้วจักเอาไว้ไส ก็เท่ากับว่า 14 งวด 11 งวดที่เห็นๆ นี่นะ 14 งวด 14 ใบ เข้า 11 งวด แต่ว่าอันนั้นจักเข้าบ่เข้า จักเอาไปไว้ไส อันนั้นลืมบ่ อันนี้ตามความเป็นจริงเนาะ ติดๆ อะ งวดลำดับต่อไป ตามต่อเลยเนาะค่ะ งวดนี้สิมีดอกจันให้อีกบ่เนาะนะ ขอแหน่เด้อดอกจันเพิ่นว่า คันฝันว่าได้กินข้าวนี่ อู้ย ยังแม่นคักเนาะ แสงชัดบ่จ๊ะ แสงชัดอยู่เนาะ ไฟมันมืด มันเริ่มมืดแล้ว วันงวดที่ 16 เนาะค่ะ ทางช่อง โจพารวยเป็นงวดที่ 16 คุณพ่อเซียนนาคา ผู้ใดอยากร่วมค่าสมุดปากกาเนาะค่ะ ของคุณพ่อก็เดี๋ยวท้ายล่างๆ สุด ให้ดูล่างสุดนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะไว้อยู่ เป็นงวดวันพุธเนาะค่ะ วันพุธ ลาวพัฒนา พร้อมตลอดเวลาเลยพ่อนี่ 30 แล้วค่ะ 30 กค 68 รัฐบาลไทยก็บ่ทันลงแล้วบ่เนาะ คือพ่อ รัฐบาล คือบ่ทันได้ลงนี่เนาะ แม่นบ่พ่อ
พ่อปล่อยไปแล้วเด้ ตัวไว้ไส
บ่ โอ้ แสดงว่าบ่ทันได้ลงให้เพิ่นเด้อ หรือจั่งใด หรือลืมบ่ หรือ เดี๋ยวไปไล่เบิ่งกัน คันบ่ทันได้ลงก็บ่เป็นหยังดอก ใกล้ๆ มื้อพุ้นล่ะ รัฐบาลไทย เดี๋ยวเพิ่นก็ลืมคือเก่า ต้องเอานี่ใกล้มื้อ วิ่งรูดหยังคะพ่อลาว
เลขวินมัน เลขวินมันมี4มี6มี9
เลขวินมี4มี6มี9วิน4 6 9เนาะค่ะเอา รูดจ้ะพ่อวิ่ง
นี่เลขวิ่งมัน4กับ6
วิ่งมี4กับ6แล้วจ้ะ หลักร้อยค่ะพ่อ
หลักร้อยมี5กับ1
หลักร้อยมี5กับ1ค่ะ เอา จับคู่ค่ะพ่อ2ตัว
สองตัวก็มี41 42 43
มี41เนาะจ้ะ แล้วก็43จ้ะ
47 48
47ค่ะ48ค่ะ
วันนี้ก็62 63
62ค่ะ63ค่ะ
67 68
67ค่ะ68ค่ะ เท่านี้บอกพ่อ
วันนี้ก็92 93
92ค่ะ
97 98
97ค่ะ98ค่ะ
เน้นไว้เก้าหาง
เน้นไว้เก้าหางเหมือนเดิมจ้ะตัวไหนแน่จ้ะ
มี41 47 48
มี41แล้วก็47เนาะค่ะ แล้วก็48นะคะตัวเน้นเนาะ
แล้วก็62 63 67
62 63 67ค่ะ
93 97 98
93 97 98นะคะ
นั่นละเหลืออยู่อันก็ให้เพิ่น มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่าน
พ่อ
คือเก่าละมี93มี68มี43มาละ
จ้ะ
ซุ่มสิบ่เน้นนะ
พ่ออันนั้นเลขวิ่งรูดนี่4กับ6เน้นตัวไหนครับพ่อ
เน้นที่4
เน้น4เนาะ4ทำงานดีดีเดือนนี้ วินนะคะเลขวินนี่ อ่ะไปเบิ่งเอาเนาะค่ะ เลขวิน3ตัว ดอกจันตัวใดเนาะจ้ะบัดนี้
มี47กับ48
ดอกจันอยู่47กับ48แม่นบ่พ่อ2ตัวบ่จ้ะ
สองตัว
ที่มักที่สุดเนาะ เอาดอกจันมาแล้วที่รอคอย มักหลายคือดอกจันนี่ล่ะแล้วก็ฝันมาได้กินข้าวสิโอ้ย เลขลาวพ่อเขาเนาะติดกัน11งวดแล้วเด้อ11งวดซ้อนแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ อันนี้ของเก่า ของเก่ากับของใหม่เบิ่งใส่กันเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อสิถามอยู่ ว่าฝันดีบ่ เสี่ยงแหน่เด้อพ่อคืนนี้ ยินบ่ เสี่ยงให้นำแหน่ คันฝันว่ากินข้าวแล้วก็ โอ้ยเนาะ สิบอกให้เอฟซีเน้นๆ เอาหนักๆ เด้ อย่าลืมอีพ่อเด้อ อีพ่อเซียนนาคาเนาะค่ะ ซ้ายมือเนาะค่ะนี่ ล่างสุด ล่างสุดของคุณพ่อเซียนนาคา ไผอยากร่วมค่าสมุด ค่าปากกาคุณพ่อเนาะ เอาแคปเด้อ เอฟซี แคปเด้อ โซ่ดนบ่ได้นี่ นี่ค่ะ เก่าใหม่ดูใส่กันไปเลยเนาะค่ะ เอา พ่อมีหยังให้บอกเอฟซีนะพ่อ มื้อรอความฝันว่ากินข้าวหรือบ่ได้กินข้าวเนาะ
ทันได้ฝันดอก จั่งใดมันก็ต้องได้กระถืกอยู่ดอก
บังคับฝันนะคะ บังคับฝัน เนี่ย ตามนี้เด้อ เอฟซี คุณพ่อคุณแม่ ใครผู้ใดสนใจเข้าไลน์กลุ่มนะคะ เข้าไลน์กลุ่มกับโจพารวย ก็แนวทางของพ่อก็จะลงทั้งคลิปทางช่องด้วย แล้วก็ถ่ายเป็นแผ่นๆ นะคะ ลงให้ไลน์กลุ่มด้วย สำหรับคนที่เข้ามาดูในช่องไม่ทัน ก็เข้าไลน์กลุ่มก็ได้เนาะค่ะ หรือว่าโทรไปหาคุณพ่อโดยตรง เอานำพ่อก็ได้เนาะ ของพ่อเซียนนาคา ลาวแม่นๆ ลาวเต็งหนึ่งนะคะตอนนี้ เอาพ่อ วันนี้อวยพรให้เอฟซีมีโชคมีลาภแม่พ่อ
เออ มื้อนี้ก็ มื้ออื่นนี่หวยลาวพัฒนานี่ มื้ออื่นนี่จั่งใดก็ว่าถืกอีกอยู่ดอก ก็ให้เอฟซีเบิ่งเอา พิจารณาเอา เล่นนั่นโตบ่เน้นให้ก็เอฟซีก็ซื้อกันไว้ พอได้ทุนคืน เออ ก็กลับไว้นำแหน่ คันบ่กลับมันก็สิตับแตกคือว่านั่นล่ะ
<laughs>
เลขออกมาบัดฮ้อง เออ ก็ให้เอฟซีมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภกับช่องโจพารวยคือเก่าน่ะ เอฟซีก็ได้
จ้ะ ค่ะพ่อ กราบขอบคุณมากนะคะพ่อค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ
เออ หาลูกหวัดดี
ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น ไม่ส่งเสริมไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาอยู่ตลอดไม่ทอดทิ้งกัน ให้ร่ำให้รวยเด้อ เฮงปังดังรวยหมานๆ ทุกคนทุกๆ ท่าน ไปรัฐบาลไทยแล้วค่ะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภมีหมาน ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ลอตเตอรี่ไทย ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ไปข้ามโขงไปเพื่อนบ้าน ก็ขอให้เฮงให้ปัง รวยรวยรวยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ